กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านปรก เย้
คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านปรก อำเภอเมือง สมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงครามมีการส่งเสริมให้สตรีตำบลบ้านปรกเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ โดยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของสตรีและครอบครัวในชุมชน โดยผ่านกิจกรรม 5 สดังนี้ 1. สานพลังการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยการคัดเลือกสตรีผู้นำในแต่ละหมู่บ้านเข้ามาเป็นคณะทำงาน เพื่อให้เกิดเครือข่ายครอบคลุมทั้งตำบล 2. สร้างการรับรู้และเข้าถึงข้อมูลจากการประชาสัมพันธ์ โดยคณะทำงานระดับตำบลคอยแจ้งข้อมูลข่าวสารให้สมาชิกในชุมชนทราบ 3. ส่งเสริมให้สตรีสมัครเข้าเป็นสมาชิก เพื่อให้เข้าถึงแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำจากรัฐบาล 4. ส่งต่อข้อมูลอย่างเป็นระบบ และมีการจัดทำฐานข้อมูลสมาชิกอย่างเป็นปัจจุบัน 5. สนับสนุนและติดตามลูกหนี้กองทุนให้มีการใช้จ่ายเงินอย่างตรงวัตถุประสงค์สร้างอาชีพสร้างรายได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวันดีสกุลเอื้อ หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านปกค่ะ คือคณะทำงานของเรานะคะมีทั้งหมด 9 คน ซึ่งมาจากทุกพื้นที่ในตำบลบ้านปก เพื่อที่ว่าเราจะได้บริหารจัดการและประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกของสตรีได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร ในการ เข้าถึงแหล่งเงินทุนเงินกู้ที่ดอกเบี้ยต่ำ เป็นเงินทุนหมุนเวียนค่ะ ของเราจะทำงานเชิงรุกนะคะ ซึ่งเราก็จะมีประชาสัมพันธ์ต่อเนื่อง พอเราลงพื้นที่แต่ละพื้นที่เราก็จะมีถึงแม้ว่าทางอบตหรือว่าทางมี ข้างนอกอำเภอออกมาประชาสัมพันธ์มีงานกิจกรรมอะไร เราก็จะเอากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดอกเบี้ยต่ำเนี้ยไปประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนในตำบลบ้านปกของเรานี่รับทราบ รู้ข้อมูล เพื่อที่เขาจะได้ มีความรู้และมีสามารถมีมายืมกู้เงินทุนหมุนเวียนเพื่อที่จะไปประกอบอาชีพ ค่ะ เป็นประชาสัมพันธ์ให้ทราบอยู่ตลอดค่ะ คือความสำเร็จของเราก็คือเราใส่ใจ สมาชิก และเราก็จะลงติดตามประเมินผล แล้วก็ติดตามถามปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่แต่ละ กองทุนที่แต่ละกลุ่มที่ได้กู้เงินไปค่ะตามติดตามอยู่ตลอดและต่อเนื่อง ถ้ามีอะไรเราก็จะพูดคุยเอามาปรึกษาหารือกันประมาณนี้ค่ะ จะทำเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว
นอกจากการทำงานในบทบาท คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้ว ยังมีการสร้างสรรค์ กิจกรรมเพื่อชุมชน โดยพลังสตรีสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนในด้านต่างๆ เช่น สุขภาพการศึกษา และคุณภาพชีวิตเป็นต้น